คนเป็นประธานรัฐสภา เมื่อมีส่วนได้ส่วนเสีย หรือเมื่อเขาร้องเกี่ยวกับคุณสุชาติ
การถอดถอนคุณสุชาติ
ประธานรัฐสภาเมื่อเห็นคุณสุชาติมาโดยที่ไม่ได้คิดว่าจะมา ไม่ควรจะพูดอะไรเลย ควรจะต้องรีบปฏิเสธ หรือควรบอกว่าถึงแม้ว่าบอกไม่รู้ว่าบิ๊กโจ๊กอยู่ดีก็โผล่เอามาด้วย ก็ควรจะไม่ได้พูดอะไร
ก็นิ่งเฉยซะแล้วบอกว่าผมติดธุระต้องไปทำธุระที่อื่น
ใช่แล้วอีกฝ่ายอยากพูดอะไรก็พูด เพราะว่าผมยุ่งด้วยไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
อันนั้นก็แก้สถานการณ์ได้ แต่การที่คุณวันนอร์พูดด้วย มีคำว่าตีตกด้วย
ครับ
อันนี้เป็นอันที่หนึ่งที่ไม่งาม ประเด็นที่สองที่ดูแล้วไม่งาม ถ้าเรื่องนี้เป็นไปอย่างจริงที่คุณวันนอร์พูดว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนถ่าย และเป็นคนปล่อยคลิป
ครับ ครับ
ทำไมบิ๊กโจ๊กจึงถ่ายและจึงปล่อยคลิป เพราะบิ๊กโจ๊กเองก็มีคดีที่ปปช.กำลังสอบบิ๊กโจ๊กอยู่
หลายคดี
ตกลงการปล่อยอันนี้ ตอนนี้ญาติดีกันแล้วกับคุณสุชาติ หรือต้องการจะบลัฟคุณสุชาติกับปปช.ว่าถ้าคุณเอาเรื่องอะไรมากกว่านี้มันอาจจะมีอะไรอย่างนี้อีก
แต่การพบกันของ3คนเนี่ยมันเป็นสามเศร้าที่
ไม่สมควรจะเกิด
ไม่สมควรจะเกิดและเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับ ช่องโหว่ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ทำให้ปปช.สามารถที่จะมีจับมือกับ ฝ่ายนิติบัญญัติแล้วมีอำนาจล้นฟ้าได้